เรียนอาจารย์ Supawan Green หนูขอกราบขอบพระคุณความรู้ที่ท่านอาจารย์ได้กรุณามอบให้ผ่านทางหนังสือและช่อง YouTube เป็นความรู้ที่ได้ช่วยเปิดหูเปิดตาให้สว่างมากขึ้นทั้งทางเรื่องในโลกและนอกโลกนะคะหลายปีมานี้หนูฝันเหมือนจริงมากมี UFO นะคะยานอวกาศ UFO เนี่ยของมนุษย์ต่างดาวมาที่บ้านปีละครั้งปีละครั้ง จนหนูเริ่มคุ้นชินแล้วก็ไม่ตกใจกลัว แล้วในช่วงดึกของคืนวันหนึ่งหนูยังไม่ทันได้หลับสนิทกึ่งหลับกึ่งตื่นก็เห็นภาพที่เหมือนเกิดขึ้นจริงๆอีกครั้งมี UFO มาลงจอดที่หน้าบ้านแล้วก็มี Being ก็คือมนุษย์ต่างดาวเนี่ยลงมาจากยานทรงกลมลำนั้นทุกคนมีรูปกายแบบมนุษย์แต่มีร่างกายเรืองแสงสีเขียว มีความสูงแตกต่างกันเล็กน้อยใส่ชุดรัดรูปแบบสีเดียวกันทุกคนนะคะมีหลายคนยืนล้อมรอบหันหลังให้ยานเป็นวงกลมเหมือนการอารักขา มี5คนเดินขึ้นมาบนบ้านหนูคนกลางดูเด่นกว่าใครตัวสูงกว่า2คนด้านซ้ายและ2คนด้านขวาเสียงในหัวบอกว่าเป้าหมายของการมาครั้งนี้คือลูกชายของหนูซึ่งนอนหลับอยู่ข้างๆ ทันทีนั้นหนูก็ดีดตัวอย่างเร็วออกจากเตียงพุ่งไปดันประตูไว้หนูส่งเสียงดังๆไปประมาณว่าหนูไม่อนุญาตนะแล้วก็ตกใจตื่นภาพก็หายวับไป ที่หนูต้องปกป้องลูกไว้ก่อนเพราะด้วยสัญชาตญาณที่ไม่ทราบว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับลูก ขอทราบความคิดเห็นของอาจารย์เกี่ยวกับเรื่องนี้และโปรดเมตตาให้คำแนะนำเพิ่มเติมกับหนูด้วยนะคะขออาจารย์มีสุขภาพแข็งแรงอยู่เผยแพร่ความรู้ที่เป็นประโยชน์กับมนุษย์ไปนานๆนะคะให้ทุกคนได้ตื่นรู้พาตัวใจกลับบ้าน นะก็กำลังหนูก็กำลังปฏิบัติอยู่โอเคแล้วก็มีปลอนะคะ ในช่วงปลายปี 64 ช่วงค่ำหนูได้เห็นวัตถุมีแสงบนท้องฟ้าเหมือนดวงดาวเคลื่อนไปมาได้ทั้งหมด3ครั้ง นะคะบางครั้งก็เคลื่อนที่เร็วบางครั้งก็เคลื่อนช้าบางครั้งก็เลี้ยวกลับไปกลับมาแต่ทุกครั้งก็มีเวลามากพอให้หนูไปตามคนอื่นมาดูได้ แบบให้เห็นกับตาเพื่อให้มีพยานหนูมั่นใจว่าเป็น UFO นะคะเหตุเพราะหนูโดนหาว่าเพ้อเจ้อไร้สาระแม่กับพี่ๆน้องๆไม่ยอมรับเรื่องนี้เลยหนูจึงต้องเก็บไว้เงียบๆจนมาเจอช่อง YouTube แล้วก็หนังสือของอาจารย์เพื่อนบางคนก็เลิกคบกับหนูไปเลยเพราะคิดว่าหนูเพี้ยนไปแล้วหนูจึงได้อธิษฐานขอให้ UFO นะคะขอเห็น UFO ด้วยตาเนื้อโดยมีพยานร่วมรู้เห็นด้วยทั้ง3ครั้งที่เห็น โอเค อาจารย์เนี่ยอ่านแล้วคือเข้าใจเลย นะคะ ตกที่นั่งคนที่ตกที่นั่งนี้เนี่ยเยอะนะรวมทั้งอาจารย์ด้วยคืออาจารย์เนี่ยพูดกับเราอย่างนี้เนี่ยนะพออาจารย์พูดเสร็จนะแบลลี่ไม่เคยถามไม่เคยคุยนะ คือตอนนี้เนี่ยคือเหมือนก็รู้กันไง เรารู้ว่าเขาไม่เห็นด้วย เขาก็รู้เราไม่เห็นด้วยฉะนั้นไม่ต้องคุยคุยเรื่องอื่นคุยเรื่องอื่นชีวิตคือการเล่นเกม ให้มันอยู่ <laughs> อยู่กันไปรอด แค่นี้ นะคะ ฉะนั้น พี่น้องทางเมืองไทยเนี่ยเขาก็เตือนนะนี่ไม่ต้องไปพูดเรื่องมนุษย์ต่างดาว อะไรแต่อะไรไป พูดเรื่องเก่าก็พอแล้วสอนคนทำสมาธิ แต่อย่างว่าอย่างที่อาจารย์บอกเรื่องนี้อาจารย์ไม่ได้ต้องการที่จะพูดถูกจับมือพูดจับมือเขียนไม่ใช่เป็นความต้องการของตัวเองแต่เป็นโพยงานจากข้างบนไม่รู้พูดอย่างนี้คนจะ <laughs> เข้าใจเราหรือเปล่าหรือว่าหาว่าเราเพ้อเจ้อหลงอะไรแต่อะไรไม่นี่เป็นเรื่องของการเดินทางของชีวิตเนี่ยของอาจารย์ที่มาถึงช่วงนี้มันก็ต้องทำไปโอเคกลับมาที่เรื่องของคุณนะคะเอาเป็นอย่างนี้ว่าอาจารย์เชื่อในสิ่งที่คุณเขียนมา แล้วโดยเฉพาะที่บอกว่าเห็นดาวบนท้องฟ้าที่บอก3ครั้งที่เคลื่อนอย่างนั้นน่ะอันนี้เนี่ยอาจารย์เนี่ยเห็นบ่อยที่เมืองไทยเนี่ยอาจารย์ก็เห็นตอนที่อยู่ที่คอนโดสตาร์วิวเนี่ยอาจารย์ก็ขึ้นไปชั้น44โอ้โหมันสูงมากแล้วท้องฟ้าพวกดาวนี่มันใกล้ตัวเราแล้วอาจารย์ก็ชอบไปนอนชิลๆตากลมไปนั่งตากลม <laughs> นั่งตากลมคือนั่งตากลม นะคะแล้วก็เห็นสังเกตคือเราต้องช่างสังเกตด้วย แต่ยุคนี้นะคนมันไม่มีเวลาที่จะช่างสังเกตเพราะในหัวของเขามันเต็มไปด้วยเจอรี่นู่นนั่นนี่หรือไปนอนชิลๆเชงๆเลี่ยงเลี้ยงก็ไปอยู่กับอันนี้ไง อยู่กับอันนี้เนี่ยแล้วใจมันไม่ได้อยู่กับธรรมชาติเนี่ยรอบด้านเลยฉะนั้นถึงแม้อยู่ข้างหน้าเขาก็ไม่เห็นนอกเสียจากว่าจะต้องเป็นลักษณะที่มันแบบเด่นชัดออกมา UFO โผล่ออกมาแสงเหมือนกับแสงเหมือนกับไอแสงแรงๆถึงจะโอ้ยอย่างง้นอย่างนี้ใช่ไหมแต่ถ้าสมมุติว่าเป็นจุดเล็กๆเนี่ยนะคะเหมือนกับดวงดาวอะไรเนี่ยแสงดาวเนี่ยก็บอกโอ้ไม่มีอะไรหรอกเครื่องบิน ไอ้เครื่องบินเนี่ยเราดูออกนะมันจะไปเรื่อยๆแล้วมันจะปี๊บปี๊บปี๊บเนี่ยบางทีเป็นแสงเนี่ยสีแดงอะไรออกมาด้วยซ้ำคือเราต้องดูออกนะคะแต่ว่าดาวที่บอกว่าเคลื่อนเนี่ยนะคะคือ UFO นั่นแหละนะคะเคลื่อนเนี่ยคือบางทีเนี่ยมันเคลื่อนแบบซิกแซกอะไรต่ออะไรเนี่ยซึ่งมันไม่ใช่ลักษณะของเครื่องบินไม่ใช่ลักษณะของดาวธรรมดาเนี่ยทั่วไป ฉะนั้นอันนี้เนี่ยอาจารย์เนี่ยเชื่อเลยแล้วคนที่เห็นอย่างนี้ก็เยอะไม่ว่าที่เมืองไทยไม่ว่าที่อังกฤษถ้าสมมุติว่าตั้งใจที่จะดูคือคืนไหนนะคะสามารถที่จะเห็นเนี่ยอย่างนั้นเพราะว่าที่จริงแล้วรอบโลกของเราเนี่ยมี UFO นะคะของมนุษย์ต่างดาวเนี่ยนะเต็มไปหมดเลย เต็มไปหมดเลยที่เขากำลัง เขาเรียกว่าอะไรเฝ้าสังเกตการมนุษย์เนี่ยอยู่ นะคะพวกยานเยอะแยะเอาเยอะแยะแล้วกันฉะนั้น สิ่งที่คุณคนนี้นะคะเขียนเข้ามาที่ยานอวกาศเนี่ยมาหา นะคะมาหาแล้วก็ลงมาที่คุณคิดว่าเป็นความฝันอาจารย์เชื่อว่ามันไม่ใช่ฝันหรอก อันนั้นน่าจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยจริงๆเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆแต่สำหรับเราแล้วการรับรู้ของเรามันแน่นอนมันจะต้องอยู่ในลักษณะเนี่ยของความฝันนะคะแล้วเขาก็จะต้องมีเทคโนโลยีที่อาจจะทำให้เราเนี่ยลืมไปด้วยซ้ำไป นะเหมือนกับของอาจารย์เนี่ยอาจารย์คิดว่าตัวเองน่าจะเคยถูกลักพาคือเท่าที่จำได้ตอนนั้นนะที่บอกว่าตอนที่ลูกยัง3คนยังอยู่บ้านนะคะอายุก็แบบ 7-8 ขวบ10 ขวบหรือ10 กว่าขวบอะไรยังคงอยู่บ้านแล้วก็เจ้าเจ้าอะไรเนี่ยอาจารย์เนี่ยนอนอยู่ตรงโซฟาเนี่ยข้างล่างเนี่ย นะคะนอนที่โซฟาแล้วก็ ตัวกายเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมันกลายเป็น เหมือนกับไฟฟ้าเป็นพลังงานเนี่ยไปหมด นะคะยกแล้วเขาก็ให้เราเหมือนกับพยายามเนี่ยให้เราเนี่ยรับรู้ภาพเสียงที่เราเคยชินฉะนั้นตอนนั้นน่ะ เขาพาเราเนี่ยกลับไปที่ตรอกสุงเฮงลง ถนนเจริญกรุงที่ตัดกับเยาวราชตรงนั้นคือบ้านเก่าของอาจารย์ แล้วก็เอาเสียงของอาจารย์ตังหมอเสียงธรรมะของอาจารย์ตังหมอเสียงเหมือนกับว่าเป็นจุดโฟกัสเนี่ยให้เรา นะคะเสียงอาจารย์ตังหมอเสียงนี่ดังมากเลยดังมากแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเหมือนกับว่าเราเนี่ยเป็นพลังงานแล้วก็ลอยอยู่แต่อาจารย์เนี่ยรู้เลยว่ามีสองคนเนี่ยยืนอยู่ข้างหลังเรา ยืนอยู่ข้างหลังเราแล้วคนหนึ่งเป็นผู้หญิง คนหนึ่งเป็นผู้หญิงซึ่งตอนนั้นอาจารย์ก็เดาว่าเป็นเบตตี้ชายนะคะแล้วเหตุการณ์อันนี้เนี่ยเกิดสองครั้ง เกิดสองครั้งเหมือนที่อาจารย์ถึงเข้าใจว่าตัวกายของเราเนี่ยเป็นพลังงานเป็นไฟฟ้าเนี่ยนะคะแต่ตอนนี้นะคะมาคิดเนี่ยอาจารย์คิดว่าน่าอาจจะตรงนั้นเนี่ยคือการเรียกว่าถูกเอาตัวไปทำอะไรเนี่ยสักอย่างหนึ่ง ทำอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งข้างในคิดว่าคงไม่ใช่เป็นเรื่องร้าย คงไม่ใช่เป็นเรื่องร้ายน่าจะเป็นเรื่องดีเนี่ยมากกว่าไม่อย่างนั้นชีวิตของเราจะไม่มาลงในรูปนี้ Yeah, thank you <laughs> นี่เขามา confirm <laughs> เพราะการลักพาตัวไปนี่มันไม่ใช่เลวร้ายเสมอไปนะ ไม่ใช่เลวร้ายเสมอไปมันมีส่วนที่ลักพาตัวไปเนี่ยแบบพวกไม่ดีเนี่ยพาไปหรือว่าแบบพวกดีพาไปเนี่ยมีฉะนั้นอาจารย์มาถึงตอนนี้มองย้อนกลับเนี่ยเมื่อต้อง20กว่าปีแล้วอะนะคะอันนั้นเนี่ยก็คงจะถูกลักพาตัวไป แต่ว่าเรื่องพวกนี้มันจะออกมาได้ก็ต่อเมื่อเราจะไปที่เขาทำเรื่องสะกดจิต นะคะพวกฮิปโนซิสเนี่ยพวกนี้เนี่ยมันก็ออกไปแต่ว่าอาจารย์ก็ยังไม่ได้ทำอันนั้นนะคะฉะนั้นอาจารย์จึงเชื่อว่านั่นเป็นเหตุการณ์ที่เกิดจริงๆเนี่ยกับคุณคุณได้เห็นแล้วแสดงว่าไม่ว่าจะเป็นตัวคุณหรือว่าลูกของคุณนะคะ คุณจะต้องมีพลังงานตัวลูกเนี่ยมากกว่าจะต้องเป็นพลังงานอะไรเนี่ยบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับมนุษย์ต่างดาวเนี่ยกลุ่มนี้ เกี่ยวข้องกับมนุษย์ต่างดาวเนี่ยกลุ่มนี้ ที่เขา เพราะตอนนี้เนี่ยคือการเรียนรู้มนุษย์ กลุ่มดีนะคะ กลุ่มที่เขาเนี่ยต้องการเรียนรู้มนุษย์เนี่ยก็คือเป้าหมายเนี่ยคือการ อย่างที่กี้นี้เนี่ยพูดว่าพระผู้สร้างเนี่ยเหล่านี้ นะคะซึ่งมาถึงพวกนี้พระเจ้าพวกนี้เนี่ย <laughs> ก็จริงๆก็คือในที่สุดก็คือพัฒนาเนี่ยมาจนกระทั่งเป็นมนุษย์ต่างดาวเนี่ยด้วย ใช่ไหม นะเป้าหมายอันหนึ่งเนี่ยก็คือต้องการที่จะ ทำ ไอ้รูปขันธ์ตรงนี้เนี่ย ให้มันเป็นตัวกายภาพที่มัน ใช้งานได้ดีที่สุด ใช้งานได้เนี่ยได้ดีที่สุดให้มันคงทนถาวรให้มันไม่มีโรคภัยไข้เจ็บให้มันอยู่ได้นานๆเพื่อที่จะ accommodate เนี่ยตัวที่จะให้เป็นที่อยู่อ่ะ เป็นบ้านที่อยู่เนี่ยของตัวใจซึ่งเป็นตัวจริงเนี่ยของเราเนี่ยไอตัวจิตตัววิญญาณตัวนี้นะคะฉะนั้นแม้ทุกวันนี้นะคะ การ ทดลองอะไรต่ออะไรพวกนี้ก็ยังคงเกิดขึ้นที่บอก22สายพันธุ์ตรงนี้ นะคะเพราะว่าขณะนี้เนี่ยมนุษย์เราเนี่ยยังคงมีโรคภัยไข้เจ็บแล้วก็อยู่ได้แค่80ปี100ปีเนี่ยมันไม่นานพอ มันไม่นานพอที่จะอะไรมันไม่นานพอที่จะมาเรียนรู้อะไรต่างๆเนี่ยได้มันแป๊บๆเนี่ยไอ้ช่วงเรียกว่าจุดสูงสุดนะไอ้ช่วงพรามเนี่ยของชีวิตนะคะมันแค่ช่วงสั้นๆเนี่ยจาก25ถึง45 50แค่นั้นเองจากหลัง50เนี่ยมันก็ decline ละมันก็ลดลงละฉะนั้นเขาต้องการที่จะยืดเนี่ยออกไปซึ่งตรงนี้คือเหตุผลหนึ่งแต่อันนี้เนี่ย เรื่องที่เขาจะมาพาคุณลูกคุณไปอะไรตรงนี้เนี่ยคืออาจารย์เนี่ยไม่รู้ รู้แต่ว่า ลูกของคุณนะคะจะต้องมีอะไรที่พิเศษ นะคะบางอย่าง หรืออะไรก็ตามที่อาจจะเกี่ยวข้อง อาจจะเป็น soul family ของเขา นะคะก็ได้ ตรงนี้เราไม่รู้นี่คือการที่เขาเนี่ยมี UFO เนี่ยมาเยี่ยมคุณนะคะเรียกว่าทุกปีปีละครั้งไอ้ปีละครั้งคือสิ่งที่คุณจำได้นะ เขาอาจจะมาบ่อยกว่านั้นเนี่ยก็ได้ นะคะแล้วโดยเฉพาะเนี่ยกับเด็กๆเนี่ยนี่คือสิ่งที่เขา ซึ่งอาจารย์เนี่ยอยากจะคิดว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ เป็นเรื่องที่ดีคือการลักพาตัวไปเนี่ย นะมันไม่ใช่เป็นเรื่องไม่ดีเสมอไปอย่างที่อาจารย์เนี่ยยกตัวอย่างของตัวเอง นะฉะนั้น คืออาจารย์เนี่ยไม่มีความรู้เนี่ยกับมนุษย์ต่างดาวคืออาจารย์เนี่ยไม่ได้ติดต่อกับมนุษย์ต่างดาวเนี่ยโดยตรงไอ้ที่เนี่ย อย่างนี้เนี่ยคืออาจารย์ก็ไม่เคยเห็นแล้วที่จริงมันก็ไม่ได้จำเป็นจะต้องเห็นเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเป็นการเรียกว่าสื่อสารเนี่ยจิตสู่จิตเนี่ยเป็นเรื่อง telepathy เนี่ย นะคะที่เกิดกับอาจารย์เนี่ยนะแต่ว่าจุดหนึ่ง ที่ทำให้คุณนะคะเรียกว่าแปลกแยกเนี่ยจากครอบครัวแล้วก็เพื่อนๆนะคะก็คือว่าการที่คุณเนี่ยถูกหาว่าเพี้ยนนะคะจนกระทั่งเพื่อนบางคนเนี่ยนะคะไม่ คือเลิกคบคุณไปเลย อันนี้นะคะคุณจะต้องเข้าใจ ว่ามนุษย์เนี่ยในโลกนี้เนื่องจากกะละมังเนี่ยทั้งสองโลกเนี่ยแหละ กะละมังทั้งสองโลกนะคะมนุษย์เนี่ยทั้งโลกนี้นะคะกำลังถูก เรียกว่าถูกล้างสมองแบบลึกมาก ต้องเรียกว่าลึกมากๆนะคะแล้วสิ่งที่พวกหมวกดำพวกผู้ร้ายอะนะคะพวกกลุ่มคนสามานที่เขาต้องการเนี่ยก็คือต้องการที่จะทำให้เรื่องของมนุษย์ต่างดาวพวกนี้เนี่ยนะคะ คือต้องการที่จะลงโทษคนที่ เรียกว่าหงายกะละมัง <laughs> ในยุคแรกๆอะนะคะลงโทษคนพวกนี้ที่เขากล้าดียังไงมาเปิดเผยเรื่องมนุษย์ต่างดาวฉะนั้นเขาก็เลยยิ่งนะคะประโคมใหญ่เลยว่าถ้าใครพูดเรื่องนี้นะคะ คนพวกนี้จะต้องถูกหัวเราะเยาะ ถูกหัวเราะเยาะว่าเป็นคนที่งี่เง่า นะคะเป็นคนที่งี่เง่าเชื่อในทฤษฎีคบคิดเป็นพวกเพ้อเจ้อเป็นพวกดูหนังฮอลลีวูดมากเกินไปอันนี้คือ agenda ของเขาเลยนะ เป็น agenda ของเขาเลยที่จะล้างสมองเนี่ยมนุษย์เนี่ยกลุ่มใหญ่ของโลกนะคะอย่างลึกซึ้ง อย่างลึกซึ้งอันนี้คุณน่ะคุณเองเนี่ยที่เขียนมาจะต้องเป็นคนที่เข้าใจ แล้วก็ไม่ต้อง คือไม่ต้องแคร์มากเข้าใจไหมเหมือนอย่างอาจารย์เนี่ย ทั้งสามีทั้งลูกก็จะเชื่อหรือไม่เชื่อเราปล่อยเขาไม่ต้องคุยกันเรื่องนี้แค่นั้นเอง แค่ไม่ต้องคุยเรื่องนี้ปล่อยไปแล้วเราก็ทำหน้าที่เนี่ยของเราแบบเล่นเกมชีวิตไปอ่ะ นะคะ คนในโลกนี้แต่ตอนนี้เกมมันเริ่มเปลี่ยนไงเพราะว่ามีคนอย่างนี้เนี่ยอย่างอาจารย์เนี่ยคือออกมาเนี่ยนะครับประโคมเลยพูดเลย ฉะนั้นในเมืองไทยของเรานะ การเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะคะเรียกว่าเกิดเนี่ยมาถึงจุดที่ ตอนนี้ก็ต้องเรียกว่าน่าพอใจแล้วอะแต่อย่างไรก็ตามคุณจะต้อง เข้าใจคนที่ถูกล้างสมอง อย่างหนาแน่นแล้วก็ลึกซึ้งเรียกว่าหลับไหล นะคะแล้วก็ไม่ยอมตื่น ปฏิกิริยาของคนเหล่านี้นะคะต้องเป็นผลพวงเนี่ยของการถูกล้างสมอง นะคะของพวกคนสามัญที่เขาต้องการที่จะลงโทษ นะคะ คนที่ตื่นรู้เนี่ยทั้งหลายโหยคุณดูอย่างพวกจอห์นแม็กนะคะอย่างคุณเดวิดไอซ์ อาจารย์พูดชื่อเดวิดไอซ์ในบ้านนี้เนี่ยไม่ได้นะเดี๋ยวเขามองเลยเนี่ยเดวิดไอซ์คือตัวแทนของทฤษฎีคบคิด เดวิดไอซ์เนี่ยตอนแรกที่เขามาออกรายการ BBC นะคะเทอร์รี่โวเกนเนี่ย นะแล้วเขามาพูดเรื่องเพราะว่าเขาไปมีประสบการณ์ไงไปที่ทะเลทรายอะไรที่ไหนแล้วเขาเกิดซาโตริตรงนั้นน่ะเป็นประสบการณ์เนี่ยส่วนตัวของเขาที่เขาเนี่ยได้คุยอะไรเนี่ยกับเหล่าเต็งเบื้องบนเนี่ย นะคะซึ่งตรงนี้เป็นประสบการณ์ส่วนตัวเราก็ต้องฟังอย่างเปิดใจกว้างอ่ะแล้วเขากล้าพอที่จะมาเปิดเผย แล้วเพราะว่าเขาเป็นผู้สื่อข่าวกีฬาไง ผู้สื่อข่าวกีฬาเนี่ยของ BBC ที่ใครต่อใครก็รู้จักแล้วจู่ๆมาพูดเรื่องมนุษย์ต่างดาว เมื่อ30 ปีก่อนโอ้โหถูกหัวเราะเยาะเนี่ยตั้งแต่ตอนนั้นนะแต่ตอนนั้นอาจารย์ไม่รู้จัก อาจารย์ไม่รู้จักเขาหรอก แล้วก็ไปออกรายการของเทอรี่โวเกนซึ่งเป็นรายการเรียกว่าดังมากอะนะคะคุยเนี่ยนะคะทุกวันโหยถูกหัวเราะเยาะแบบ ต่อหน้าคนนับล้านเลยทารกำนันนะเจ็บปวดมากเลย เจ็บปวดมากแต่ในที่สุดนะคะ30 ปีให้หลังเนี่ยก่อนที่ผู้จัดรายการคนนี้เนี่ยจะเสียชีวิตนะคะเขาได้กล่าวคำขอโทษ เทอรี่โวเกนเพราะว่าสิ่งที่เขาพูดในยุคนั้นมาถึงตอนนี้มันจริงหมดเลย ไอ้ที่ทำนายอะไรต่ออะไรพวกนี้จริงหมดแล้วอาจารย์ก็เพิ่งมารู้จัก เดวิดไอซ์เนี่ยเมื่อ ประมาณสักก็น่าจะ10 ปีเนี่ยมาแล้ว10 ปีมานี้เองแล้วตอนแรกที่เจอฟังเรื่องของเขานะคะอาจารย์เนี่ยตื่นเต้นมากเลยก็พยายาม <laughs> ก็คิดว่าโหนี่แหละฉันหาเรื่องคุยกับคุณสามีได้แล้ว <laughs> แล้วก็คุยกับเขาปรากฏว่าพลิกล็อก <laughs> กลายเป็นทะเลาะเบาะแว้งกันว่าจะไปเชื่อเรื่องของเขาอะไรได้ยังไงเนี่ยมันคนละเรื่องเลยคือตอนนั้นน่ะเราก็ innocent เนี่ย innocent ในแง่ที่ว่าไม่รู้ว่าเขาก็ไม่เห็นด้วยไอ้พวกทฤษฎีคบคิดอะไรแต่อะไรพวกนี้เพราะเราก็เพิ่งที่จะมาหาความรู้ ด้วยตัวเอง10 กว่าปีเนี่ยได้แล้ว นะคะ2008น่ะตอนนี้มันเท่าไหร่นะที่อาจารย์เนี่ยเพิ่ง มารับฟังเนี่ยเรื่องพวกนี้ตั้งแต่ Project Camelot อะไรต่ออะไรพวกนี้นะคะฉะนั้นจากจุดนั้นมาถึงตอนนี้นะคะโลกของเราเนี่ยเปลี่ยนมาสู่อีกขั้นตอนหนึ่งเนี่ยเยอะละรวมทั้งคนไทยเราด้วยรวมทั้งเนี่ยพวกเด็กรุ่นใหม่ๆนะคะที่ตามมาพวกเจนใหม่ๆพวกนี้เนี่ยเขาเริ่มรู้ทันเพราะมีอินเทอร์เน็ต มี YouTube มีโซเชียลมีเดียเขาไม่ต้อง มานะคะให้ ทางสื่อหลักเนี่ยนะของรัฐเนี่ยมาล้างสมองเขาเขาไม่ต้องมานั่งดูพวกข่าวหลักอะไรต่ออะไรพวกนี้ ไม่ต้องละเข้าอินเทอร์เน็ตเลยแล้วก็หาความรู้อะไรเนี่ยของตัวเอง นะคะฉะนั้นก็เรียกว่า น่าพอใจ จะเรียกว่าน่าพอใจหรือเปล่าก็ไม่รู้นะอาจารย์ก็ไม่รู้ว่าตัวเลขเนี่ยมันเท่าไหร่แต่รู้ว่ามันดีกว่าสมัยก่อนเยอะ แล้วคุณ คอยดูในอนาคต คอยดูในอนาคตที่อาจารย์พูดไปเมื่อคราวก่อนนะคะพวก Space Ark พวกนี้ นะคะเพราะว่าตอนนี้มันเป็นเรื่องของการเปลี่ยนยุคสมัยเนี่ยอีกขั้นตอนหนึ่งแล้วถ้าสมมุติว่าจู่ๆพวกยานอวกาศหรือ Space Ark พวกนี้ในแอตแลนติกในแอนตาร์กติกาในเมืองจีนในรัสเซียในยูเครนอะไรพวกนี้เนี่ยคือเขาสื่อสารกันหมดเลยนะ สื่อสารกันหมด activate กันหมดเนี่ยแล้วจู่ๆเนี่ย <laughs> Space Ark พวกนี้มันขึ้นมาจากมหาสมุทรแอตแลนติกเนี่ยถึงตอนนั้นเนี่ย เขา จึงจะรู้ว่าใครล่ะที่เป็นคนเพ้อเจ้อเพี้ยนที่โง่ นะคะเพราะว่าคนที่กินยาเม็ดสีฟ้าเนี่ยนะคะสีแดงก็คือตื่นรู้สีฟ้าก็คือไปหลับต่อเนี่ยคือสีฟ้าที่เขาป้อนให้เรากินเนี่ยผ่านสื่อหลักผ่านโซเชียลมีเดียพวกนี้เนี่ยเขาเป็นมานานตั้ง 50-60 ปีเนี่ยที่ล้างสมองเราจนกระทั่งมันลึกมาก ลึกมากแล้วฉะนั้นจะปลุกให้คนพวกนี้เนี่ยนะคะตื่นทันทีเนี่ยมันยากแต่อาจารย์ก็ปลุกแหละฉะนั้นใครที่เรียกว่าฟังอาจารย์ได้โดยที่ไม่ค้านแสดงว่าคุณเนี่ยเริ่มกินยาเม็ดสีแดง ที่จะยกกระมังพวกนี้เนี่ยที่จะตื่นรู้ละแต่คุณก็ยังเป็นส่วนน้อยในกลุ่มของคนส่วนมากฉะนั้นคุณก็ยังต้องถูกมองว่าเพี้ยนอะไรต่ออะไรพวกนี้ต่อไปแต่คุณต้องหนังเหนียว คุณต้องหนังเหนียวคุณต้องอย่าแคร์แล้วคุณจะต้องไม่โกรธเขาตอบนะ คือถ้าเขา ไม่คบกับเราเราก็คงยัง nice กับเขาก็ยังคงดีกับเขายังคงน่ารักกับเขายังคงเราไม่ต้องพูดเรื่องนี้ก็ได้นะเราคุยเรื่องอื่นนะคุยเรื่องวันเก่าๆตอนที่เรียนประถมด้วยกันมัธยมด้วยกันมหาวิทยาลัยด้วยกันทำงานด้วยกันไม่ต้องพูดเรื่องนี้ก็ได้ นะแล้วเขาก็แต่คุณต้องฝึกไงคุณต้องฝึกสติปัฏฐานเนี่ย คุณต้องฝึกสติปัฏฐานถ้าคุณไม่ฝึกเนี่ยคุณก็ทำไม่ได้แล้วคุณก็จะรู้สึกหดหู่ นะคะแล้วก็ isolate ว่าโอ้โหไม่มีใครคบเรานะแต่ถ้าคุณสามารถเอานิพพานเนี่ยเป็นที่พึ่งได้นะ คุณไม่จำเป็นต้องมีเพื่อนเยอะ อาจารย์ไม่มีเพื่อนเยอะนะ แทบจะไม่มีเลยก็ได้ ยิ่งเรามีครอบครัวนะเราก็ไม่ค่อยได้ยุ่งกับใครแต่ก็มีเพื่อนคบเอาไว้ให้แล้วก็บางครั้งนะแต่ไม่มีเพื่อนอะไรเยอะแยะ ไม่มี มีแต่ลูกศิษย์ มีแต่ลูกศิษย์ นะมีแต่ลูกศิษย์ใช่ คือมันไม่จำเป็นนะถ้าเราพึ่งนิพพานได้นะ ถ้าเราพึ่งนิพพานได้นี่นะคุณอยากจะอยู่คนเดียวมากกว่านะ ไอ้เรื่องยกหูโทรศัพท์ขึ้นมาคุยเมาส์กับคนเป็นชั่วโมงno no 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 ไม่ใช่อาจารย์เลย พูดจากอยากจะคุยอะไรพูดอะไรก็พูดให้มันจบเรื่องจบ goodbye <laughs> ไม่ต้องมานั่งเมาส์อะไรเป็นชั่วโมงไม่ทำเสียเวลา เสียเวลาโอเคนะคะหนู ส่วนเรื่องลูก อาจารย์ไม่รู้ว่าตรงนี้อาจารย์ตอบไม่ได้แต่ว่าลูกของคุณจะต้องมีอะไรที่พิเศษ ที่เป็นจุดสนใจเนี่ยของเขาอาจจะมี DNA อะไรของเขาที่อะไรเนี่ยบางอย่างที่มันจะต้องมี connection นะคะก็คอยดูกันต่อไปแต่คุณก็สามารถคุยกับพวกเขาเนี่ยได้นะคะแล้วก็จิตสู่จิตเลยพูดไปว่าอย่า ขอให้เป็นเรื่องดีอ่ะอย่าอะไรที่มันเป็นเรื่องไม่ดีเนี่ยไม่เอาไม่เอา นะคะ โอเค
สำหรับท่านที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติม สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ buymeacoffee.com ตามลิงก์ใน description ใต้วิดีโอนี้ ท่านสามารถเข้าไปดาวน์โหลดหนังสือของอาจารย์ Supawan Green ได้ทั้งแบบฟรีและแบบสั่งซื้อ ดาวน์โหลดชิ้นงานดิจิทัลต่างๆของทางสถาบันพาตัวใจกลับบ้าน และสมัครเข้าร่วมอบรมหรือร่วมกิจกรรมต่างๆของทางสถาบัน และยังสามารถร่วมเป็นผู้สนับสนุนแบบรายเดือน หรือรายปี ผ่านทางช่อง YouTube หรือ buymeacoffee.com หรือหากท่านใดต้องการเลี้ยงกาแฟอาจารย์ ก็สามารถทำได้ง่ายๆ ผ่าน buymeacoffee.com เช่นกัน ขอบคุณทุกๆท่านที่ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนสถาบันพาตัวใจกลับบ้านแห่งนี้